สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาดูอนาคตที่สดใสนะคะของศิลปินที่พวกเราก็จะต้องชื่นชอบเขามากขึ้นมากขึ้นนั่นก็คือน้องเถียนสวี่หนิงนั่นเองนะคะเป็นผู้ชายไอดอลที่ตอนนี้กำลังเติบโตนะคะด้วยปฏิสัมพันธ์ที่จริงใจแล้วก็สื่อบันเทิงจีนก็จับตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็มีกลุ่มซาแซงด้วยเนาะก็เห็นแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลยโดนลุมโดนอะไรนะคะไม่ว่าจะไปไหนจะขึ้นเครื่องบินขนาดอยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะก็ยังไม่ไม่ไหวที่จะโดนแบบรังควานอีกนะคะคือไม่รู้ว่าใช้คำว่ารักศิลปินหรือใช้คำว่าอะไรได้นะคะแต่ว่าเขาเรียกกันว่าซาแซงเนาะน่ากลัวเนาะซาแซงนะคะก็ถือได้ว่ายังเป็นดาราดาวรุ่งอยู่นะคะทีนี้มีข่าวเนาะบนโซฮือเอนเตอร์เทนเมนต์ในวันที่ สิบหก นะคะสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตได้ขุดคุยบันทึกการสนทนานะคะของศิลปินเถียนชูหนิงนะคะกับแฟนๆในช่วงแรกๆซึ่งก็เปิดเผยเห็นเรื่องราวความรักแล้วก็ความผูกพันอันอบอุ่นใจค่ะตั้งแต่ปฏิสัมพันธ์ที่ยังแบบเป็นวัยรุ่นเล็กๆอ่ะแบบไร้เดียงสาเมื่อครั้งเข้าสู่วงการบันเทิงใหม่ๆนะคะมาจนถึงความสำเร็จอันโดดเด่นในปัจจุบันนะคะซึ่งก็ทำให้แบบสะท้อนความคิดแล้วก็ปรัชญาการเติบโตนะคะของไอดอลอย่างเถียนสวี่หนิงเนี่ยว่ามีความจริงใจเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จอย่างชัดเจนเลยนะคะเรามาดูเนื้อหากันว่าอะไรที่พิสูจน์ข้อความนี้กันนะคะนักข่าวเขาก็เขียนบอกว่าเนี่ยย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะถึงแม้ว่าศิลปินนะเถียนสวี่หนิงนั้นจะยังไม่โด่งดังนะคะแต่ว่าเขาก็มีนิสัยชอบแบ่งปันตารางงานกับแฟนๆนะคะที่ติดตามเขาอยู่เสมอค่ะก่อนเข้าร่วมนะคะทีมแล้วเขาก็จะแจ้งตารางการถ่ายทำซีรีส์ให้กับแฟนๆทราบล่วงหน้าแม้กระทั่งวาไรตี้อะไรเงี้ยนะคะหลังจากห่อของขวัญเสร็จเขาก็ไม่เคยพลาดที่จะแบ่งปันเรื่องราวน่าสนใจจากกองถ่ายนะคะแม้กระทั่งเตือนแฟนๆว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วอย่าลืมนะใส่แบบชุดชั้นในแบบลองจอนด้วยคือลองจอนก็คือตัวที่เป็น ชุดแนบเนื้อแต่ว่าให้ความอบอุ่นอยู่ด้านในสุดนะคะของร่างกายนี่แหละค่ะในทุกๆวันหยุดนะคะเขาจะเขียนคำอวยพรด้วยลายมือถึงกลุ่มแฟนคลับของเขาอย่างตรงเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็รอได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์การ์ตูนสำหรับวันเด็กนะคะซองแดงแล้วก็ข้อความเสียงสำหรับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเป็นข้อความอบอุ่นหัวใจสำหรับเทศกาล ซี ซี ก็มีด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้พบกับเขานะคะคนที่พวกเขานั้นหลงไหลอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่สร้างความประทับใจนะคะกับแฟนๆแล้วก็บวกกับความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบสุดๆของเขาอีกนะคะอย่างเช่นในตอนที่แฟนๆชมเขาในเรื่องของความหน้าตาดีหล่อเหลาเขามักจะตอบกลับอย่างจริงใจว่าผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งครับและผมยังต้องเรียนรู้อีกมากครับนะคะหลังจากตัดสินใจผันตัวเข้าสู่นะคะวงการเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยเทียนเฉียหนิงเองนะคะก็ปฏิเสธข้อเสนอจากรายการวาไรตี้หลายรายการอย่างเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อจะไป เคลียร์เวลาลงคอร์สเรียนการแสดงนะคะ โดยใช้ค่าใช้จ่ายคือออกค่าใช้จ่ายส่วนตัวเอง พร้อมกับเล่าในบันทึกแชทว่าวันนี้คุณครูชมผมด้วย ว่าผมนั้นทำฉากร้องไห้ได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงในการที่จะไม่ เอ่อ ไม่มีวันใดที่ขาดการติดต่อกับแฟนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนมีแฟนๆเป็นเพื่อนอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะ ซึ่งจุดนี้นำไปสู่การก่อตั้งกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะคะ เขาชื่อกลุ่มแฟนคลับว่า Lemonade ใช่ไหมคะ อู้ยแต่ละน่ารักเชียวนะคะ น่าดื่มเชียวค่ะ Lemonade นะคะ ขึ้นในหมู่ผู้ติดตามนะคะ ในช่วงแรก ในช่วงแรกชื่อแฟนคลับเขาชื่อนี้นะคะกลุ่มนี้ได้ผ่านเวลาไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ในวันที่สอง กรกฎาคมนะคะ ทางด้านของศิลปินนะคะ ก็แสดงเว็บดราม่าชื่อดังเรื่อง อ่า Reverse Love นะคะ เพื่อนๆคงจะได้ดูกันใช่ไหม ก็ได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกที่สนามบินหางโจวนะคะ เสี่ยวซานสถานที่จัดงานเต็มไปด้วยแฟนๆ แล้วก็ช่างภาพ แล้วก็มีเขาเรียกว่า อินฟลูเอนเซอร์ นัก live stream มากันเพียบเลยนะคะบางคนนะคะ เขาถึงกับปีนข้ามรั้วกั้น แล้วก็เหยียบย่ำกระเป๋าเดินทางอะไรก็ว่าไปต่อตัวขึ้นมา ก่อให้เกิดความวุ่นวายสุดๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดเช่นนี้เนี่ย ทางด้าน ตัวของศิลปินเองยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็รับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือจากแฟนๆนะคะ จากนั้นก็เรียกได้ว่าการกระทำแบบนี้ก็ได้รับคำชื่นชมจากชาวเน็ตนะคะ ว่าเป็นความอ่อนโยนนะคะ แบบ Train to Busan กันเลยทีเดียวค่ะท่ามกลางฝูงชน เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม ชาวเน็ตเขาก็เข้าใจเปรียบเทียบ คือรถไฟนะคะ ไปในในเกาหลีใต้อะ รถไฟที่ไปปูซานนะคะ เป็นรถไฟที่แบบมีความอ่อนโยน แบบนิ่งอะ คือนิ่งแบบมีความสุขนั่งแล้วมีความสุขนะ <laughs> เขาเปรียบเทียบกับการที่ศิลปินเนาะมาทักทายแล้วก็รับการ์ดรับจดหมายอะไรต่างๆจากแฟนคลับอะไรเงี้ยเป็นความอ่อนโยนที่มีความสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าโอ้สามร้อยล้านนะคะกว่าครั้งเลยสำหรับข้อความแล้วก็กระแสแบบแฮชแท็กอะไรที่เกี่ยวข้องบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ ถือได้ว่าเออเกิดความเป็นไวรัลนะคะฉับพลันขึ้นมาเลย สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างชัดเจน แล้วก็ทีมงานของคุณเถียนฉีหนิงเองนะคะ ก็การจัดการอะไรเงี้ยดีมากๆนะคะ คือเอ่อเขาเนี่ยก่อตั้งสตูดิโอเนาะของตนเอง แล้วก็เรียกได้ว่ามีความมุ่งเน้น คือเข้าใจอ่ะ เข้าใจแล้วก็อยู่เป็นในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือได้ว่าเป็นดาราที่มีความรุ่งเรืองแน่ๆในอนาคต เพราะว่ามีการจัดการนะคะ โดยเฉพาะเหล่าทีมงาน หรืออะไรเงี้ย ก็คือมีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากเลย แล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะงานเยอะอะไรเงี้ย น้ำหนักก็ดูลดลงไปนะคะ ได้ได้ข่าวว่าน้องเขาลดด้วยใช่ไหมคะ ลดลงถึง สิบห้า ปอนด์ด้วยกัน เพื่อมารับบทเป็นว่านเทียนฉีนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนยอดอะไรต่างๆ โดยเฉพาะบนบิวบิว บิลลี่บิลลี่ หรือว่าบน เอ่อเว่ยป๋ออะไรเงี้ยนะคะ ก็มียอดวิวทะลุแบบเกิน ห้าถึงสิบ ล้านครั้งไปเลยนะคะ แล้วแต่แพลตฟอร์มเพื่อนๆ เอาละค่ะนอกจากนี้การันตีนะคะ ความเป็นดาวรุ่งด้วยการได้รับคำชมนะคะ จากผู้กำกับโดยเฉพาะการคัดเลือกตัวละครนะคะ อย่างเรื่องไอ้ Reverse Love เนี่ยค่ะ ก็ท่านผู้กำกับนะคะ ใจจี้ตันก็เป็นผู้ที่เลือกเขาเองนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ก็มีคำมั่นสัญญาของศิลปินให้ไว้กับแฟนๆด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะแบบให้ผลงานของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าเออเอ่อเขาแบบเป็นศิลปินที่ดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะ นี่ตารางงานของสตูดิโอนะคะ ก็จะออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็นอกเหนือจากกิจกรรมโปรโมทอะไรที่จำเป็นไปแล้วเนี่ย เวลาทั้งหมดนะคะ เขาก็จะอุทิศให้กับการเอ่อการเรียนกลยุทธ์ การฝึกทักษะ การบ่มเพาะแบบเงียบๆของเขาเพื่อที่จะทำให้เขาแบบว่าก้าวไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะคะ โอ้เรียนอยู่ตลอดเวลาอบรมเรียกได้ว่ามีคนมาเทรนนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความเอ่อเยาว์วัยที่มีความคิดแบบแบบมีวุฒิภาวะนะคะ เอ่อ เรียกว่า อี คิว สูงมากเลยค่ะ แล้วก็ความมุ่งมั่นของเขา เขาก็เพื่อจะทำให้แฟนๆของเขานั้นไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะ ที่มาติดตามเขาแล้วก็จงรักภักดีอะไรเงี้ย เขาจะได้เป็นเหมือนกับแบบเอ่อ ได้ ได้ตอบแทนนะคะ กับสิ่งที่ เอ่อ เขาได้รับจากวงการนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนแฟนคลับเป็นกำลังเสริมสำคัญเลยนะคะ ในการที่จะอยู่วงการนี้ได้อย่างมั่นคงถาวรนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะ กลุ่มแฟนคลับนะของคุณเถียน เอ่อ ชุยหนิงเองเนี่ยก็มีความชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความซื่อสัตย์ต่อไอดอลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าไอดอลเองก็ก็แบบติดต่อกับพวกเขาแบบไม่ขาดจอ <laughs> ไม่ขาดตอนเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็มีเรื่องราวของอย่างที่บอกเนาะข่าวให้เห็นวิดีโอให้เห็นอยู่ตลอดว่ามีการจราจรติดขัดที่สนามบินเนาะ เพราะว่าการรู้ตารางเวลาก็ทำให้แฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะอยากจะเจอก็ไปรออยู่ตลอดนะคะ กลายเป็น <laughs> แฟนคลับบางคนก็กลายเป็นซาแซงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเอ่อต้องเนาะดูแลศิลปินด้วยนะคะ รักเขาก็อย่าเอาพวกมือทงมือถือไปจี้ซะแบบจะติดหน้าเขกหัวอะไรอย่างงี้ แล้วก็ไปสัมผัสเนื้อสัมผัสตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ เราก็คอยดูความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในวงการบันเทิงของ ศิลปินหนุ่มน้อยท่านนี้ตอนนี้ยังเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยอายุยังน้อยอยู่นะคะ ท่านใดที่ชอบและบ้างเอ่ยชอบคุณเถียนชุยหนิงกันบ้างค่ะ ก็สามารถที่จะเขียนนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกัน แล้วก็จำเขาได้จากเรื่องอะไรใช่นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องไอ้นี่เนาะเรื่อง Reverse Love นี่แหละแอดวานว่านะคะสำหรับเถียนชุยหนิงก็มีชื่อเสียงมากๆเลย แต่จริงๆนะเขาก็เก็บสะสมประสบการณ์ แล้วก็แฟนคลับมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ถือได้ว่า สองสาม ปีเนี่ยไม่ไม่ไม่ขาดอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ